สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาสอน ทำ Assembly นะครับ Assembly งานโครงหลังคาโมเดิร์นนะครับ ก็ วันนี้ก็ เราจะทำโครงหลังคาแบบนี้นะครับ เราลองมาประกอบเป็น Assembly ดูนะครับ สิ่งที่ มีก็ มาดูวัสดุนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือมีเหล็ก ตัว C นะครับ 75คูณ35คูณ15คูณ2.3 ตัวนี้จะเป็นเหล็กแปนะครับ ตัวถัดมา จะเป็นเหล็กจันทันนะครับ C 100คูณ50คูณ20คูณ2.3 นะครับ แล้ว ตัวถัดมาอีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวนี้จะเป็น AC นะครับ AC เราใช้เหล็กกล่องนะครับ Square Hollow Steel 100คูณ50คูณ3.2 นะครับ แล้วก็จะมีตัว ระแนงเหล็กนะครับ ระแนงเหล็กที่ใช้ เป็นคล้าวฝานะครับ ตรงนี้นะครับ ไว้สำหรับยึดไม้เชื้อรานะครับ ตัวนี้จะเป็นระแนง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเหล็กชนิดเดียวกันนะครับ คือจะเป็นเหล็กที่ เราเอามาติดไว้ที่หัวของแปนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ เพื่ออะไร เพื่อว่าจะมายึด ไว้ยึดเชิงชายนะครับ แล้วก็จะติดที่หัว ของจันทันด้วยนะครับ ทั้งหัวข้างบนแล้วก็หัวข้างล่างนะครับ แล้วก็จะมีพวกเชิงชายนะครับ พวกครอบข้างกระเบื้อง แล้วก็ปิดชายนะครับ ตัวปิดชายด้านหลังนะครับ เราจะมาประกอบกันนะครับ วันนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ มารับชมกันได้เลยครับผม โอเค อันดับแรก ผมจะ เริ่มจาก เอาจันทันมาก่อนนะครับ จันทันตัวนี้มาก่อนนะครับ จันทันเนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างต้องวิ่งตามแนวแกนแดงหมดเลยนะครับ คือ Assembly เนี่ย ต้องลากวิ่งตามแนวแกนแดงนะครับ ไปทางแนวแกนอื่นไม่ได้นะครับ คือถ้าตัวที่วิ่งยาวตลอดนะครับ คือ จะเรียกว่าตัวนี้เป็นเลียวนะครับ ในภาษา Assembly ก็คือจะเรียกว่าเป็นเลียว เราจะเอาเฉพาะโปรไฟล์ ของเหล็กมาเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องเอามาทั้งดุ้นนะครับ เอาเฉพาะโปรไฟล์หน้าตัดนะครับ แต่ว่า สิ่งที่ ตัวนี้ เอาโปรไฟล์มาปั๊บจะวิ่งตามแนวตามยาวนะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะเอา แค่หน้าตัดมันนะครับ หน้าตัดมัน ตัวนี้ต้องเป็นกรุ๊ปนะครับ เป็นกรุ๊ป แต่ถ้าเป็นตัวที่วิ่งแนว ตามขวางนะครับ คือวิ่งเหมือนแปตัวเนี้ยแต่วิ่งตามแนวแกนแดง คือ มันปรากฏเป็นช่วงๆนะครับ ช่วงๆก็ถ้าปรากฏเป็นช่วงต้องให้เป็น component เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ต้องเป็น component นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองดูวิธีการทำนะครับ จะได้เข้าใจไปเองนะครับ โอเคครับผม เนี่ยครับ เราจะมาทำทรงนี้เลยครับ ทรงนี้เลยครับ โอเค ด้านหน้าเราไม่มีไม้ฝาเชื้อรานะครับ เราเอาเฉพาะส่วน ด้านหลังที่เป็นคร่าวฝานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปติดตามในคลิปที่2นะครับ ดูวิธีการทำนะครับ โอเคครับผม